สวัสดีครับ พบกับช่องไลค์สาระ ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับ เอาสินค้าที่อยู่ใน youpik นะครับ มาขายในแอปพลิเคชัน Kaidee นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการขายของในแอป Kaidee นี่แหละนะครับ แล้วก็เอาสินค้ามาจาก youpik นะครับ มาขายนะครับทางโทรศัพท์มือถือนะครับ วันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการนำสินค้าที่อยู่ในแอป youpik นะครับ มาขายในแอป Kaidee นะครับ โดยทำจากโน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ Google Chrome นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า kaidee.com นะครับ นี่คือแอป kaidee.com นะครับ ไม่ใช่แอปนะครับ เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ กดเข้าไปที่ Google Chrome ครับ ก็พิมพ์คำว่า Kaidee KAI เนี่ยครับ แหล่งซื้อขายของออนไลน์เนี่ยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ทีนี้เขาจะให้เราล็อกอินนะครับ ก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากล็อกอินนะครับ การล็อกอินก็ง่ายๆครับ มันจะมีให้ล็อกอินผ่าน Facebook นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ล็อกอินผ่าน Facebook ไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้หลังจากที่เราล็อกอินมาเรียบร้อยนะครับ หน้าตาของตัวเจ้าเว็บ kaidee.com นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีการลงขายสินค้าในแอป Kaidee ในเว็บไซต์ kaidee.com นะครับ ก็กดเข้าไปที่คำว่าลงขายครับ ก่อนที่เราจะเอาสินค้ามาขายนะครับ เราก็จะต้องมีรูปภาพนะครับ ของสินค้าที่เราจะทำการขายนะครับ ทีนี้ผมจะเอาเป็นอันนี้ผมจะเอาเป็นพัดลมก็แล้วกันนะครับ พัดลมนะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่าพัดลมตั้งพื้น ขนาด อันนี้เป็น 18 นิ้ว 18 นิ้วนะครับทีนี้ตรงนี้ก็จะให้เลือกหมวดหมู่นะครับ ก็เลือกเป็นเครื่องใช้ในบ้านหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นก็ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ตรงนี้เขาบอกว่าระบุราคาที่เหมาะสมนะครับ ก็ระบุราคาตามจริงนะครับ ที่เรานำมาขายนะครับ ที่อยู่ใน youpik นะครับ ราคามันก็จะเป็นเท่าไหร่ 1,190 บาทนะครับ ทีนี้ อันนี้เขามีราคาที่แนะนำนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ราคาสูงสุดที่ควรขาย 1,050 บาท ราคาต่ำสุดที่ควรขายนะครับ ไม่เป็นไร อันนี้ก็ข้ามไปเลยนะครับ อันนี้เป็นราคาแนะนำของเขาเฉยๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นรายละเอียดสินค้า ก่อนที่จะมาใส่รายละเอียดนะครับ ให้เราใส่ รูปของสินค้าก่อนนะครับ ก็กดไปที่รูปนะครับ ทีนี้รูปของผมจะอยู่ในโทรศัพท์นะครับ ผมก็กดไปที่โทรศัพท์ นะครับ ทีนี้ก็ไปที่ อัลบั้มรูปภาพของเรานะครับ ที่อยู่ในโทรศัพท์นะครับ อันนี้เป็นรูปของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวพัดลมนะครับ ที่เราจะขายก็คือตัวนี้ครับ ผมจะเอา3รูปเลยนะครับ กด Open มันให้แนบทีละรูปแล้วก็กดไปทีละรูปก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็เลือกรูปอีก นะครับ ไปที่โทรศัพท์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ใน ตัวโน้ตบุ๊กอาจจะทำช้านิดนึงนะครับ ไม่เหมือนในโทรศัพท์นะครับ มือถือมันจะ ทำได้เร็วนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ เพราะว่าบ้านอยู่ติดถนนเนาะ เสียงรถนะครับ วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ ผมจะเอาแค่2รูปก็พอนะครับ เพื่อ ความรวดเร็วในการทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการใส่รายละเอียดนะครับ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย ยิ่งรูปเยอะยิ่งเพิ่มโอกาสขายนะครับ ไม่เป็นไรผมใส่แค่2รูปนะครับ จริงๆมันเพิ่มได้ถึง16รูปเลยนะครับนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียด ผมก็จะใส่เป็นพัดลม ตั้งพื้น ขนาด 18 นิ้ว 8 นิ้ว จะทำตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่รายละเอียดได้เยอะนะครับ คุณผู้ชมก็ไปใส่นะครับ ให้มันเยอะๆ แล้วก็ มีข้อความนะครับ ตรงนี้ผมจะก๊อปมาจากตัว sticky note นะครับ ที่ผมได้ ทำไว้นะครับ นี่คือ sticky note นี่คือข้อความที่ผม ทำไว้นะครับ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพิมพ์ใหม่ก็ได้นะครับ สนใจ สินค้า สนใจสินค้า ทักไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็ ID Line ก็ใส่เป็น ID Line ของเรานะครับ นี่ ก็มี ทั้ง แบบโอนเงินนะครับ เงิน และ เก็บ ปลายทาง โอเคประมาณนี้นะครับทีนี้ ระบุพื้นที่ของสินค้าเขาก็จะให้เราเลือกจังหวัดนะครับ ผมอยู่โคราชผมก็จะใส่โคราชไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอนะครับ อำเภอ นะครับใส่อำเภอให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ต้องการอะไรนะครับต้องการขายนะครับ สภาพสินค้าเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับก็เลือกไปนะครับตรงนี้เป็นมือหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ดูตรวจสอบนะครับว่า รายละเอียดของเรานะครับพอใจหรือยังนะครับก็ หากพอใจแล้วนะครับก็กดลงขายได้เลย กดลงขาย เรียบร้อยนะครับก็จะบอกว่าการยืนยันตัวตนจะทำให้ผู้ซื้อมั่นใจและให้คุณปิดการขายได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ผมเอาไว้ภายหลังการยืนยันตัวตนก็ลองกดเข้าไปดูก็ได้นะครับเขาอาจจะให้เราใส่พวกบัญชีธนาคารหรือว่า หมายเลขโทรศัพท์หรือว่า อะไรอะ เบอร์โทรอะไรพวกนี้นะครับ Gmail พวกนี้นะครับแต่อันนี้ผมจะเอาไว้ทีหลังก่อนนะครับ ผมก็กดภายหลังนะครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็ ลงประกาศเรียบร้อยเห็นไหมครับพัดลมตั้งพื้นขนาด18นิ้วนะครับ หมดอายุวันที่6กรกฎาคม63นะครับ ทุกประกาศจะมีอายุ30วันนะครับโอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้ เราก็ไปดูที่ว่ารายการลงขายของเรามีอะไรบ้างนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ประกาศของฉันนะครับนี่ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับมีพัดลมเนี่ยครับนี่ มีหม้อทอดมีเก้าอี้นะครับนี่มีเสื้อกันฝน อันนี้ก็ คุณผู้ชมก็ลองไปนะครับ เขาเรียกอะไรไป ดัดแปลงวิธีการนะครับไปใส่รายละเอียดให้มันครบถ้วนนะครับเพื่อที่จะ ให้ลูกค้าเรานะครับมีความเชื่อมั่นแล้วก็ซื้อของของเรานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ยังไงนะครับมีคำถามสอบถามมีข้อสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับที่ คอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ